สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวรหัสนี้กันคร่าวๆนะคะ ตัวนี้กระสอบนี้ลูกค้าเปิดรีดนะคะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันคร่าวๆพี่จ๋า FJ1 ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเชิ้ตคอตตอนผู้ชายนะคะ กระสอบใหญ่ 100 กิโลนะคะ กระสอบใหญ่ 100 กิโล FJ1 นะคะ กระสอบจากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันคร่าวๆนะคะ ในกระสอบนะ ก่อนที่จะเริ่มรีดนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจรหัสนี้แคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้แจ้งแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของรหัสนี้กันในกระสอบออกยังไงประมาณไหนนะคะ ไซส์เป็น normal size นะคะพี่ เป็นไซส์ปกติ แขนสั้นแขนยาวผสมกัน คอตตอนทั้งกระสอบค่ะ ไซส์เอเชียนะคะ ตัวนี้กระสอบญี่ปุ่นค่ะ Uniqlo นี่แบบโผล่เยอะมากนะ Playboy นะคะ D&G Uniqlo เยอะเลยนะคะ เมื่อกี้ผ่านตานะ Uniqlo อีกแล้วนะคะ นี่ขนาดเห็นนะเนี่ย Uniqlo โห เยอะมากเลยพี่ อ่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบงานที่ออก Uniqlo GU H&M Zara Gap นะคะ Crocodile Uniqlo นะคะ แบรนด์เยอะๆแบบนี้จุกๆแบบนี้นะคะ ต้องกระสอบญี่ปุ่นเลยพี่ ไซส์ดีงานดีตัวนี้กระสอบเบอร์1 100 กิโลพี่จำนวน 400 กว่าตัวจ้า บวกๆไปเลย เยอะจัดนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งกองนะคะ น้องๆเตรียมรีดนะพี่นะ มาเปิดรีวิวให้ชมกันก่อน ไซส์สวยอ่ะ ไซส์แบบบ้านเราอ่ะ ดูสินั่น เดี๋ยวขอให้ดูกองนี้แล้วกันนะคะ สวยมากพี่ มาไม่บ่อยด้วยนะ ไซส์ดีแบบเนี้ย เอเชีย เอเชีย เอ้ย Uniqlo เยอะ อ่ะ วินเทจไป จัดไป นั่น แขนสั้นแขนยาวผสมนะพี่นะ สัดส่วนในแต่ละกระสอบตอบไม่ได้นะคะ ว่าจะออกแขนสั้นกี่เปอร์เซ็นต์ แขนยาวกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ให้ดูคร่าวๆกันพี่จ๋า งามขนาด FJ1 นะคะ ฟูจิยาม่า 1 นะคะ Ralph and Lauren Polo ค่ะ ผ้าดีอ่ะ สะอาดอ่ะ มียีนบางด้วยนะ สวยงามพี่สวยงาม คร่าวๆคร่าวๆโอเค อ่ะ พี่ปุ๊กขอรหัสอีกรอบหนึ่งค่ะ รหัสนี้เลยพี่จ๋ารอบหน้านะคะ แคปเก็บไว้ สอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย สวัสดีค่ะ